ນີ້ໄມ່ຮາໃຫ້ຖີບເລີຍຄັບ. ກັບສະບາຍດີທຸກທ່ານ ນີ້ກໍເຂົ້າສູ່ຊ່ອງສາວເກດແກ້ວອີກແລ້ວ. ວັນນີ້ກັບມາພົບພໍ້ກັບສາວເກດແກ້ວເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍອີກແລ້ວເນາະ. ຫວັງວ່າຄົງບໍ່ເບື່ອກັນງ່າຍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຄືຄລິບນີ້ທຸກຄົນ ສາວເກດແກ້ວເລື່ອນໄປເຫັນຢູ່ຄລິບຢູທູບເນາະ ໄມ່ຮາໃຫ້ຖີບໄດ້ເລີຍວ່າຊັ້ນ. ນັ້ນກໍຄືເປັນຄລິບນັກກິລາທົ່ວໂລກທີ່ພາດການແບບຫຼິ້ນກິລາເນາະ ເພິ່ນກໍເອົາມາຕັດຕໍ່ ເອົາມາເຮັດຄລິບທີ່ວ່າຕະຫຼົກໄປຫັ້ນນາ ກໍແບບມັນກໍສະໜຸກດີ ຮາດີເນາະ ຂອງການທີ່ວ່ານັກກິລາທີ່ພາດ ທີ່ວ່າເພິ່ນອັນນັ້ນເນາະ. ກ່ອນຈະໄປຮັບຊົມກະຕ້ອງຂໍອະນຸຍາດເຈົ້າຂອງຄລິບກ່ອນເນາະ ເຈົ້າຂອງຕົ້ນສະບັບເພິ່ນກ່ອນເດີ ເພື່ອບໍ່ເປັນການເສຍເວລາ ເຮົາໄປຮັບຊົມກັນເລີຍທຸກຄົນວ່າມັນຈະຮາສົມຊື່ທີ່ວ່າເຂົາວ່າໄມ່ຮາໃຫ້ຖີບໄດ້ເລີຍເນາະ.
โอ้ย ใจเย็นพอ นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ ทำให้ในคลิปนี้เราจะมาพากันดูว่าในวงการกีฬาเนี่ยมันมีจังหวะแปลกๆ หรือว่าจังหวะหลุดๆ แบบอะไรวะเนี่ย แบบไหนบ้าง ในการแข่งขันกีฬาบางทีนักกีฬาก็ต้องมาเถียงกัน ซึ่งสิ่งที่เราเห็นประจำนั่นก็คือนักกีฬาชอบเอาหัวมาถูกันแล้วก็ด่าด่าด่ากันแบบนี้ แต่ว่าในบางครั้งนักกีฬาบางคนก็บอกว่าช่วยเถียงห่างๆ หน่อยได้ไหม เพราะว่ากลิ่นปากพี่มันเหม็นเหลือเกินนะ เฮ้ย จะเอายังไงวะ มีปัญหาอะไรมาบอกกันตรงนี้เลย คือกูขอให้มึงไปซื้อดอกบัวคู่มาแปลงแค่นั้นแหละ กีฬาประเภทต่อสู้ถือเป็นกีฬาที่อันตรายอย่างมาก แล้วคนดูก็ชอบชอบ เพราะว่าไม่ได้เจ็บตัวอะไรกับเขาด้วย แต่บางทีนักกีฬาก็แง้ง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  เอาไงดีวะ ก็เลยทำให้ในบางครั้งคนที่ซวยนั้นไม่ใช่นักกีฬา แต่ว่าเป็นกรรมการต่างหาก เอาซะสิวตรงจมูกกูแตกเลยนะมึง เอาเลย เอาเลย กรรมการคนนี้ไม่มีสิวที่จมูก เฮ้ย มึงชัวร์ใช่ไหมว่าไม่มีสิวที่จมูกนะ
ถึงจะไม่มีสิวที่จมูก แต่กูเพิ่งล้มทับริดสีดวง
ในจังหวะนี้เรามาปล่อยให้กรรมการได้พักกันหน่อยดีกว่า ด้วยการรอดูลูกโทษลูกนี้ กรรมการครับ เมื่อไหร่มันจะยิงครับ มึงว่าถ้ากูรู้กูจะนิ่งขนาดนี้ไหม ยิมนาสติกถือเป็นกีฬาที่ต้องแข่งกับตัวเอง เพราะถ้าหากว่าพลาดมาคุณก็ไม่สามารถโทษใครได้ แต่ในบางครั้งมันก็ไม่ใช่ความผิดของนักกีฬา อะไรกันคะเนี่ย โอ้ย มันจะแตก
โอ้โห ครับท่านผู้ชม มันน่าเหลือเชื่อมากเลยครับว่าชายคนนี้สามารถกระโดดสูงได้ไกลขนาดนี้ แต่ว่าเอ๊ะ ถ้าเรามาดูดีๆ เครื่องมันพังนี่ครับ ใครมาถอดน็อตออกเนี่ย ใครถอดน็อตลุงไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ ไม่ใช่ลุงแล้วกันนะ กูว่ามึงนั่นแหละอีลุง
มันเป็นที่แน่นอนอยู่แล้วครับว่าถ้าหากว่าเราแข่งกีฬาชนะเนี่ยเราก็ต้องดีใจกันหน่อย แต่ว่าในบางครั้งเนี่ยการดีใจของเรามันก็เป็นการทำร้ายเพื่อนเหมือนกัน เอา พี่มาตบผมทำไมเนี่ย
โอ้ย พี่ขอโทษนะ พี่ขอโทษนะ พี่ไม่ได้ตั้งใจนะ พี่ไม่ได้ตั้งใจจริง
โห ถ้าอย่างนี้พี่อย่าขอโทษผมเลยอย่างนี้ การแกล้งกันเนี่ยมันก็มีอยู่ทุกที่นะครับ และในวงการกีฬาเองก็มีเหมือนกัน บางครั้งเนี่ยนักกีฬาอาชีพก็แกล้งทำมาเป็นคนแก่แล้วก็ไปแข่งกับคนทั่วไป หรือว่าบางครั้งเนี่ยทำแกล้งเป็นหุ่นแล้วก็ตกใจว้าย โอ้ย มันจะแตก ซึ่งมันก็ดีอยู่หรอกนะครับ ถ้าหากว่าคนที่โดนแกล้งนะเขาเล่นด้วยแบบขำๆ แต่ในบางครั้งถ้าหากว่าเราไปแกล้งคนที่กำลังเครียดอยู่มันก็ไม่ขำนะครับ
กูระเบื่อเมีย อย่าเห็นหน้านะ กูจะชกให้ ว้าว โอ้ย นึกว่าเป็นเมีย โทษทีว่ะ
เดี๋ยวก่อนสิพี่ หน้าผมมันเมียพี่ตรงไหนวะเนี่ย เอางี้มาแกล้งเด็กดีกว่า มันไม่น่าจะมีพิษมีภัย Happy birthday to you
วันเกิดหนูไม่ใช่วันนี้
โอ้ยก็บอกกันดีๆก็ได้
1 minute, 37 seconds later.
กรรมการฮะมันยังไม่ยิงสักทีเลยฮะกูว่าน่าจะอีกนานมึงไปกินหมูกระทะกับกูก่อนดีกว่าไปเอาอีนี่อย่าเพิ่งไปรอกูก่อน สำหรับการได้ dunk เท่ๆนั้นถือเป็นความฝันอันสูงสุดของนักบาสเกตบอลหลายต่อหลายคนแต่ว่ากว่าจะทำได้มันต้องมีส่วนสูงที่เหมาะสมและกำลังขาที่แข็งแรงแต่สำหรับน้องคนนี้เขาบอกว่าเขามีวิธีที่เหนือชั้นกว่านั้น มาเลยค่ะเดี๋ยวหนูจะสอนให้ดูนะคะว่าการ dunk นั้นเป็น easy หนูมีความฝันไงแต่นั้นตื่นก่อน ว่ากันว่าชีวิตคนเรานั้นก็เหมือนกันวิ่งมาราธอนมันต้องมีล้มลุกคลุกคลานกันบ้างแล้วก็มีบางคนที่ได้รับการช่วยเหลือดีมากเลยน้องไปไปเดี๋ยวพี่พาไปโอ้ พี่ไม่ต้องช่วยผมก็ได้ให้ผมล้มเถอะแต่ว่าบางทีเมื่อถึงเส้นชัยแล้วก็ล้มอีกเหมือนกัน มึงแกล้งกูใช่ไหมเนี่ยที่รักช่วยเปิดฝาโค้กให้หน่อยได้ไหมพอดีฉันเจ็บมือน่ะได้เลยจ้ะแฟนจ๋าเดี๋ยวฉันเปิดให้ว้ายนี่จะทำอะไรเนี่ยใครบอกให้เธอเปิดโค้กเนี่ยเอาอีดอกทิ้งกูอย่างนี้เลยเหรอและในบางครั้งชัยชนะของนักกีฬามันก็ไม่ได้อยู่แค่ในสนาม โอ้โหถ้าเธอจะมาขนาดนี้ ฉันยอมก็ได้ค่ะ
สุดยอด ไม่หาไม่ฮาให้ถีบแน่ๆใครที่ดูคลิปนี้แล้วต้องหัวเราะแน่
การเป็นนักมวยนั้นต้องมีร่างกายที่อึดถึกทนต้องสามารถรับหมัดของคู่ต่อสู้ได้ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนและบางคนก็ advance ไปถึงขั้นที่เอาหน้ารับหมัดด้วยเลยก็ได้มาเลยเข้ามาเลยหน้ากูหนาพอเว้ยขนาดโดนด่าว่าก๊อปคลิปมิสเตอร์บีกูยังทนได้หมัดแค่นี้สบายสบายสำหรับนักกีฬาทุกคนแล้วเวลาที่เรารู้สึกเหนื่อยๆเนี่ยก็ต้องหาอะไรเย็นๆเย็นๆสดชื่นกินใช่ไหมล่ะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่าหรือว่าน้ำเกลือได้อะไรก็แล้วแต่หรือว่าบางคนอาจจะแปลกหน่อยอย่างกินผักขมแบบป๊อปอายอย่างนี้แต่สำหรับน้องคนนี้เนี่ยเขาไปอีกขั้นหนึ่งเลยครับด้วยการกินน้ำแตงกวาดองโอ้โหแค่เห็นภาพก็จะอ้วกแล้วเนี่ยช่วยเปลี่ยนรูปหน่อยได้ไหมโอ้โหมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยเนี่ยใครจะว่ายังไงหนูไม่สน
ๆโอ้
สดชื่นจังเลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนสิมอร์ตี้แกอย่าดูถูกพลังของน้ำแตงกวาดองไปนะเพราะในน้ำแตงกวาดองมีทั้งโซเดียมคลอไรด์แล้วก็กรดซิตริกที่ทำให้ทั้งโซเดียมแล้วก็โพแทสเซียมถูกดูดซึมได้ง่ายและนำไปใช้งานได้ทันทีทำให้เวลากินเข้าไปรู้สึกสดชื่นสดชื่นและนอกจากนี้สำหรับคนที่เมาค้างอยู่เวลากินน้ำแตงกวาดองเข้าไปแล้วก็หายไปปลิดทิ้งเลยล่ะนี่แหละพลังของแตงกวาดองล่ะพิคเร
แตงกวา อุ้ย อะไรกันเนี่ย
แต่ก็ไม่ต้องแปลกใจหรอกครับเพราะขนาดคุณจิตดีแฟนคนทำคลิปนี้เวลาเหนื่อยๆยังซดน้ำปลาร้าเลย โซเดียมโซเดียมจากน้ำปลาร้า สดชื่นสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะตอนนี้เราอยู่ที่งานกาชาดนะคะเขากำลังตีกันอยู่ค่ะแล้วหนูเองก็โดนลูกหลงกับเขาเหมือนกันค่ะบอกแล้วอย่ามาอีกี้โดนแน่เลยมึง
เดนส์คาเนลกำลังกลายเป็นผู้เล่นที่สามารถทำลายสถิติโลกครับด้วยการเป็นผู้เล่นที่เร็วที่สุดในรายการนี้และตอนนี้เธอกำลังมุ่งหน้าไปสู่
ไม้กวาดเอาเดี๋ยวใครมันมาวางไม้กวาดไว้แถวนี้วะเนี่ย งานนี้ลุงก็ไม่เกี่ยวด้วยเหมือนกันนะ มันนั่นเลยว่าลูกนี้มึงยิงไม่ลงถ้ามึงยิงลงนะกูให้เลย20 บาทเฮ้ยได้เลย20 บาทกูเอามาเลยมึงเอาไปเลย20 บาทแต่กูไม่หารค่าไฟกับมึงด้วยนะสำหรับด่านนี้นะครับผมแนะนำให้ผู้เข้าแข่งขันเล่นช้าๆครับไม่งั้นจะตกแล้วก็เจ็บตัวแบบนี้นะครับได้ช้าๆแบบนี้นะจะได้ไม่ต้องเจ็บนะช้าๆค่อยๆใจเย็นๆกูว่ามึงไม่มีปัญหาที่ความเร็วหรอกมึงมีปัญหาที่สมอง
แมนนี่ปาเกียวคือหนึ่งในนักมวยชาวเอเชียที่สุดยอดที่สุดเท่าที่เราเคยหามาได้และคู่ต่อสู้ที่เขาอยากจะเจอมากที่สุดเลยนั่นคือ
โอ้โห ส่งไปส่ง ไป เออเออ
มาสิจ๊ะน้องสาวมาแข่งกับพี่ไหมอุ้ยผิดฟังเห็นน้องเขาตกใจนึกว่าพกนวมมาด้วยอะ แดงปากน้ำเติมมาที่ด้านซ้ายแล้วยิงเข้าไปครับโอ้ลูกนี้สุดยอดเหลือเกินครับ แต่ว่านี่ฮะเขาได้หนึ่งลูกแต่ว่าเสียไปถึงสองแบบนี้ไม่น่าคุ้มการได้รับโอกาสไปแข่งขันกีฬาในโอลิมปิกถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของนักกีฬา แต่ว่าอย่างไรก็ตามการถัก knitting ให้คุณย่านั้นก็เป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้กัน
5 minutes later.
กรรมการฮะ มันยังไม่ยิงเลยฮะ เอาไงกับมันดีฮะเนี่ย การแข่งขันนอกจากความสามารถของนักกีฬาแล้ว การกระตุ้นของโค้ชก็เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้นักกีฬานั้นมีกำลังใจในการเล่น แต่ในบางครั้งเราก็จะงงว่าโค้ชครับกระตุ้นเยอะเกินไปหรือเปล่า
น้ำลาย
ไม่ต้องกดดันนะซาร่าทำตัวสบายๆแค่พ่อแม่มึงติดเงิน 20 ล้านเท่านั้นแหละถ้ามึงไม่ชนะเกมนี้แล้วก็พ่อแม่มึงติดคุกหัวโตนะโอ้โหเป็นกำลังใจที่ดีมากเลยค่ะโค้ชเอาละค่ะวันนี้หนูจะมาโชว์โดดยิมนาสติกให้ดูนะคะหนูฝึกมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะนี่ค่ะดิจิตอลโดดแบบดิจิตอลโดดแบบอนาล็อกก็ได้นะคะมาซ้ายมาขวา
อย่าทำฉัน โอ้
น้องๆขอบอลให้พี่หน่อยไม่ให้เอาอีเด็กนี่ทำชีวิตกูยากละทำไงทีเนี้ยคะเอางี้ถ้าน้องไม่ส่งบอลมาพี่จะทำรัฐประหารนะโอ้โหดูแล้วชาติไม่น่าเจริญงั้นพี่เอาไปเถอะครับอีจอยรับลูกกับกูทีกูเอาบอลมาให้มึงแล้วเดี๋ยวอีจอยจับสิจับสิอีจอยเอาโดนเตะเขาเลยอีจอยทำไมมึงไม่ใช้มืออีจอยมึงเป็นโกมึงใช้มือกูจะรู้ได้ยังไงแล้วว่าต้องใช้มือเขามึงเป็นโกอีจอยมาอีแจงมึงมาแบ่งที่สองที่สามกับกูได้เลยอีจุ๊บกูไม่ว่าอะไรมึงอ้าวอีจ้วกอีจ้วกมันมาที่หนึ่งใครอีจ้วก
ตกแล้ว นี่มาอะไรน้องขา อ๋อ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับในวันนี้ผมจะมาโชว์วิธีการขับขี่อย่างปลอดภัยเลยนะครับข้อแรกก็คืออย่าขับอย่างนี้ครับตอดมึงโดดดีๆด้วยตอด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 นี่ไงฮะโอ้โหเป็นยังไงครับท่านผู้ชมครับผมโดดสูงหรือเปล่าครับไม่โดนอะไรเลยไม่มีใครบาดเจ็บทั้งนั้น
ไม่ต้องห่วงครับพี่ผมโดดสูง มึงเล่นพวกกูละตอด ไอ้ตอด สมแล้วที่มึงเป็นผัวอีแจงอีตอดอีเด็กเกี้ย
จวกเองค่ะจวกได้ที่หนึ่งค่ะอีจวกมาอีจวกมาช่วยกูมาไม่
ผมอย่ามา
นี่มาอีแจงมามึงมาช่วยกูมามึงไม่ได้ข้างหน้ากูเอาข้างหลังก็ได้นี่มา
ฟอร์มูล่าวันเป็นกีฬาที่ต้องใช้ความเร็วไม่ว่าจะเป็นตัวนักกีฬาที่อยู่ในสนามหรือว่าทีมงานที่อยู่คอยช่วย ซึ่งในบางครั้งเราก็ต้องกระตุ้นทีมงานให้ทำงานได้เร็วมากยิ่งขึ้น แม้ว่าจะใช้วิธีไหนก็ตาม
หัวหน้าเอาอะไรมากระตุ้นพวกผมวะเนี่ย
ว่ามันไม่ได้อยากได้ความเร็วหรอกว่ามันอยากได้น้ำผึ้ง
อ่า
ต่อยมาเลยต่อยมาเลยเข้ามาเลยเอาอีกเอาอีกแค่นี้ไม่เจ็บหรอกเว้ยเมียกูด่ากูยังเจ็บกว่านี้อีก
และการออกกำลังกายให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนั้น ในบางครั้งก็ไม่ใช่แค่มนุษย์เท่านั้นที่ทำได้1 2 1 2 3อย่าลืมออกกำลังกายและหาหมัดให้กันนะครับ
โอ้โหทุกคน
เฮ้ยเควินฮาร์ดน้ำนายเหรอเขากินเนี่ยนะโอ้โหแต่น้ำลายมันเปื้อนขอบแก้วเต็มไปหมดเลยว่ะงั้นขอเอาให้เด็กก็แล้วกันนะ
ได้เลยเพื่อนไม่มีปัญหาฉันไม่รังเกียจว่ะโคตรแซ่บ
ฟุบฟ้าฟุบฟ้าควงนี่เห็นไหมโชว์สาวสักหน่อยตีไม่เก่งหรอกครับแต่ว่ามาดเยอะวัดนี่ easy
มานะหนูๆเดี๋ยวพี่จะสาธิตการแทงสนุกแบบเบื้องต้นให้ดูกันแล้วกันนะง่ายๆนะทำตามง่ายๆดื้อให้ชนขอบตรงนี้แล้วก็เด้งมาโดนลูกสีดำตรงนี้เห็นไหมง่ายๆชวนควังแล้วชัดๆตีไปไกลเลยครับตอนนี้เป็นประยุทธ์กับประวิตรที่แย่งกันอยู่แล้วชนกันจังหวะนี้โอ้ตายแล้วไม่คุยกันมาก่อนการฟลอปหรือว่าการแกล้งล้มในวงการกีฬาก็ถือเป็นศิลปะอย่างหนึ่งครับเพราะว่าบางทีก็ทำให้ได้ฟาวล์มาแบบไม่เจ็บตัวแต่ว่าบางทีเนี่ยถ้าทำบ่อยเกินไปกรรมการก็ไม่โอเคจนชิน
มาจังหวะนี้กูตีเองกูตีไม่
ไม่เดี๋ยวกูตีเองด้วยเอาแล้วมึงบอกมึงจะตีก็เมื่อกี้มึงบอกมึงจะตีก็บอกให้กูปล่อยกูบอกว่าจะตีมึงเอาไงล่ะมึงต่อยกับกูหรือเปล่าเนี่ยฮะ ในวงการฟุตบอลท่าดีใจก็ถือเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันเพราะนานๆที่พวกเขาจะยิงเข้า ดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีการซ้อมกันบ้าง นี่ไงเพื่อนถ้ากูยิงเข้ากูจะสไลด์แบบนี้แหละไหนกูลองบ้างว้าวสนุกจังเลยและใช่เลยเพื่อนกูจะสไลด์แบบนี้แหละถ้าหากว่ากูแย่งเมียมึงมาได้เอ้ยมึงอย่าแย่งคนเดียวเดี๋ยวกูแย่งด้วย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือหน้าหนาวในช่วงเมษายนนะครับมาดูพวกเขาเล่นกันสิครับดูสนุกสนานมากเลยครับ
สนุกไหมล่ะมึงที่นี่เนี่ยขวางทางอยู่นั่นแหละ
แบบนี้ไม่สนุกเลยครับ
2,000 years later.
ครับจานถ้ามันยังไม่ยอมยิงอีกผมก็จะไปจริงๆแล้วนะเออรอมึงอันนี้เนอะอ้าวนั่นมันยิงแล้วจานนะ น้ำตาจะไหลกูปิดคลิปได้สักที
เป็นอย่างไรกันบ้างทุกคนได้ดูคลิปนี้แล้วคือ สมกับที่เขาว่าเนาะแบบ คลิปนี้ไม่ฮาให้ถีบได้เลย <laughs> ก็คือแบบหัวจนเจ็บท้องเจ็บไส้เจ็บพุงไปหมดนั่นเองเนาะทุกคนเนาะคลิปนี้ก็คือแบบฮาสุดๆเลยเนาะใครที่กำลังที่ว่า แบบมีความคิดที่แบบ อันนั้นอันนี้เนาะก็สามารถเข้าไปเบิ่งคลิปนี้คือแบบ ต้องเฮ็ดให้ยิ้มได้หัวเราะได้ว่าซั่นเนาะคือสาวเกดแก้วก็เว้าไทยบ่ค่อยเก่งเนาะก็เว้าแบบ ภาษาไทยภาษาลาวปนกันไปแน่เด้อแต่ขออภัยคันเว้าผิดพลาดประการใดกันเนาะโอ้โหคลิปนี้คือแบบ สร้างความแบบ สร้างสรรค์ให้แบบ ใผหลายคนที่ยังแบบเครียดจากเวียกจากงานเนาะ <laughs> ทุกคนบ๊ายบายเด้อคลิปนี้ก็จะได้ขอลาไปก่อนแล้วได้เนาะ คือว่าใผที่มักเบิ่งคลิปนี้ก็จะฝากเป็นกำลังใจให้สาวเกดแก้วแหน่เด้อ